เดี๋ยวมาดูว่าในวันนี้เนี่ยถ้าเราต้องการจะทานสลัดบาร์เนี่ยเราต้องสั่งอย่างไรบ้างนะฮะและแน่นอนว่าเป็นการทานแบบบุฟเฟ่ด้วยนะครับเพราะว่าเขาไม่จำกัดเลยไม่จำกัดการทานแล้วก็ไม่จำกัดเวลาด้วยนี่วันนี้จะมี Asian potato ผักดอง apple cider ซาลซ่าอันนี้โคสลอนะนี่ผักกาดแก้วแตงกวาดองใช่ไหมเนี่ย ฟักทอง หอมใหญ่อบ บีทรูทนะครับ อ๋อในจานอยู่นี่ฮะ โอเค แล้วก็ช่วงนี้เขาจะมีเป็นโยเกิร์ตด้วยนะฮะอันนี้ถ้วยซุปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับแป้งขนมปังอะไรพวกนี้แครกเกอร์ตอนนี้เห็นบางคนเขาทำเป็นทาโก้ก็ทำเป็นทาโก้กินเฉยเลย นะนี่คือผลไม้เยอะแยะมากมายผมว่ามันก็น่าจะจุใจอยู่นะ เส้นบุกสลัดงานะครับสไตล์ญี่ปุ่นด้วยโอ้ สาหร่ายวากามิ มะเขือเทศยอดอ่อนทานตะวันอันนี้ควินัวใช่ไหม มีแบบจีนอืม น้ำสลัดข้างหลังจะเป็น Thousand Island นะครับ สลัดครีม balsamic ผักเพียบเลย งาซีอิ๊วนะฮะ สลัด French Caesar salad งา creamy ก็มาหอมหอมแดงใหญ่ถั่วหลากสีนะฮะสลัดยำพล่าไก่ก็มาเนี่ยเบคอนต้องใส่ยังไม่ใส่ไม่ได้